ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ทางบ้าน มื้อนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศ
เอามานี่ เอามานี่ ข่อยบ่ลงข่อยเด้ ข่อยขึ้นข่อย ลงข่อยบ่ได้
พี่น้องบ้านดอนตูมพี่น้อง
คันใหญ่ข่อยเฮ็ดให้กินจะย่าง
ลงปลา เตรียมใส่บุญผะเหวดวันที่ 4 เมษา มื้อนั้นมาเอาเหยาะลง มื้อนี้ก็เลยมาเอาปลา อันนี้ก็เป่งน้ำออกมาขึ้นอีกมั้งเนาะ น้ำก็หลาย ออกหลายเติบอยู่ แต่ว่าก็เหลือหลายพอประมาณจักหน่อยหนึ่ง ตามเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้สิได้หลายให้ได้น้อย สิแล้วบุญบ่ว่าซั่น
เขาปลา
ยังมันจะมีปลาบ่ซั่นเด้อ เดี๋ยวแนมเบิ่ง
ไปเอาอยู่เมมพู้นแหล้ว เอาไปไว้อยู่
กำลังเตรียมอุปกรณ์สิเอาเหยาะ
กูเอาตัวใหญ่ กูสิเฮ็ดส้ม กูเอาตัวน้อย
เอาตัวน้อยขึ้นมา เดี๋ยวไปเฮ็ดกินเช้าเลยบัดนี้
เอาขวดลงไปขวดให้ก่อน
เอาตัวน้อยไปเฮ็ดส้ม
พี่น้องเอ้ย มาเอาปลาซอยกันเด้อ
พี่มาพี่
ถ้า
ผู้นั้นในถังยังวะ
มื้อนี้เอาปลาขึ้นเฮ็ดบุญเด้อ วันที่ 4 เอาปลาขึ้นเฮ็ดบุญ บุญผะเหวด บ้านเฮา
บ่ต้องเอาคนเฮ็ดดอก
ซอยกัน เอาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อแม่พี่น้อง ให้บ้านอื่นบ้านไกลมาเบิ่งฟังพระเทศน์
ให้มากันหลายๆ
บุญผะเหวด
ให้ได้หลายๆ พอแล้วบุญ
ให้ได้หลายๆ เด้อ
ให้ได้แล้วบุญ
บอกว่าไปถ่ายเอาปลาในถังยังวะ
พอได้
พูดไหม
กินได้อยู่อยู่ดอก
เปิดอยู่พุ่นไหม
ตอนนี้ก็ได้เอาขึ้นมาหลายเติบ ตัวใหญ่ๆ ยังอีกอยู่ในหนองในหลายอยู่ เป็นรถหกล้อพุ่นละ
โอ้โห
สิได้
ก็สิได้หลายแต่ เดี๋ยว
กันเฮ็ดซอยกันทำมื้อนี้ พี่น้องมาจับมาบายซอยกันเด้อ พี่น้องก็ได้ มื้อนี้
ลุย ลงลุย
โชคให้มันลงลุยนำกัน มันฮ้อนอาบน้ำนำกันเด้อ
นี่จำได้เด้อพี่น้องเด้อ ท่ายก
เด้อพี่น้องเด้อ
ท่ายก
ทุกผู้ทุกคน
ปลาแท้ๆ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็น
บ่แม่นปลาปลอม เจ้ากับข่อยนี่ โอ้ สุดยอด
สุดยอด อิหยังมาใหญ่ปานนี้
มาพี่
ใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย ปลาผีสิง
ว้าย ปลาหมึกใหญ่
ปลาผีสิง ตาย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  ใหญ่หายใหญ่ขาด โอ้ย บ่กล้ากินเด้อปานนี้
ขาฟ้าตีแวะๆ ออกแล้วก็หมก ใส่ผ้าขาวพระ
โอ้ย ใหญ่โพด ใหญ่โพด
ของแท้ ของแท้
เออ อย่าเอิ้นซื่อ เอิ้นพ่อใหญ่ก็ซื่อๆก็ได้ บ่ต้องเอิ้นฮวก
โอ้ย แฟนคลับ ตาหายไปข้างหนึ่ง
สองนิ้ว เฮ็ดจังได๋ สองนิ้ว
ยกขึ้น
สองนิ้ว สองนิ้วยก
โอ้ย ตาย ไปพี่น้องไปเบิ่ง เขาเฮ็ดจังได๋จังได้โตใหญ่โตเปอุบาทว์แท้ โตบักเอฟเลยบัดนี้ อู้ แล้วมันพาตาข่ายบินบ่ ใหญ่ปานนั้น
ข่อยต้ม ข่อยดังไฟแล้วนั่นน่ะ
ข่อยบ่ย่างดอก ข่อย
ลูกกัด โตบักใหญ่เลยลูกกัด
ไปทำมาหากินอยู่บ้าน
บ่เอากระต่างว่าเด้อวินเด้อ กูสิแกง
เอาปลาแดกคุณน่ะ มันสั่งข่อยอะ
บ่ดอก อีใส่ๆ
บ่ตาย 20 เซนน่ะ ฮะ 20 เซนมีขายอยู่ติ เออ 20 เซน เอาของขายใหญ่นี่แหละ โลละ 4-5 โล
เบิ่งเด้อพี่น้อง มันถืกจังได๋ มันคือโตใหญ่แท้
คายลากเอาเลยน่ะ แม่นบ่ มันคายบ่
คาย คาย
คายคือใหญ่แท้ ไว้ถืกปลาอีหยังนั่นน่ะ
เนาะ ปลาตะเพียนน่ะ
ปลาอีหยังอะ มันจะหลุดบ่น่ะ
ไม่ ไม่ ไม่
เอาออกให้แน่ ลากรถไปขายเอาดอก
ถืกปลาไหม
ลากรถไปขายเอาดอก
เอาขึ้นมาเลย เอาปลาเขาจะลงหวนอยู่
อันนี้อะ เล็ก เขาให้ดึงเลยมาแม่นบ่อยู่ มีครับ มีครับ มี
มี
บ่แม่น 5 โลลูกอะ
นั่นแหข่อยนั่น เจ้าสิหว่านแตกอาปืนอยู่เทิงสา แบกขึ้นมานำแน่ เอาปอ
เมียบ่คือกันเด้อ
แบกไม้ขึ้นมานำแน่
มันจะลงเด้
เออ ไอ้ล่ะมันใส่แฮงหลายกว่า
แม่นั่นเดี๋ยวว่า
เขาให้มาเอาปลาเด้ บ่แม่นเพิ่นบอกเอาไม้เด้
ปลา
นิล ปลานิลโดดเหรอ
ไปซื้อของ ผมมองตลอดเลย สมเลยลิง เอา ลาก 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 ลาก
ลากจังได๋เลย ถืออยู่ตรงนั้น เอาไม้ขึ้นก่อน เอาไม้ขึ้นอยู่
ใส่ไฟสิ
ปลาอยู่ นี่ล่ะ มันเต็มเผาก่อน ปลาก็เลยบ่ถืก
มันลม มันลม ยางลมหมดแล้ว สองหานี่ ใส่ไปแล้ว ลาก
ตำใส่เนาะ ติดกันนี่
มาเอาเด้อนี่ ผู้ใดอะ
ปลาตำ
ไม่ถืกปลาเลยปอ ปลาหางกล้วย ตัวมีกล้วย ปลาหางกล้วย พูดแล้วสุดแดด ทางขึ้นไป แม่น
เอามาอีก มาอีก มาอีก เสียดเรื่อย
เอาทางคุณ
ตัวใหญ่ๆมันถืกได้จังได๋
ขายบ่มาเนาะ
ปลาได้หลายตัวแล้วตัว
ไข่ลาบแท้ๆ
ขายใหญ่
จะลงไปในกลาง
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะ พ่อใหญ่ดิดติ
เฮ้ย บ่หมาน หมานอยู่
ค่อยหน่อยก็บอกน่ะ จังไรสิอายเนาะค่อยหน่อยค่อยไงเราจะไปอาย
เจ้าคือบ้านบ่ถูก
อันนี้ก็มีอยู่
เดี๋ยวเบิ่งจะคุยกันนะ
บ่มีคำว่าแม่ว่าเปิ้นยังว่าเปิ้น
ว่าใครไผล่ะ50
เบิ่งคนเนาะทุน
เดี๋ยวเจ้าของใคร
ได้
เขียวเดี๋ยว
เนี่ยนะ
ปีกแง่ยังแง่กันไป ขาดแล้วเห็นบ่พวงนึงอ่ะ
ว้าย
บ่คุยแม่
แล้วมาต่อยกันอยู่
เอาปลาเนี่ยเขาจะดำเลยคือ
มันจะรุดออกไปบ่ได้
เพี้ยน
ปลาคายมันขาดนี่
มันใส่ลูกหลายไปเลย
อันนี้เขาใส่
เป้ขาดซะเป็นยังไง
ไข่ไหล
หัวบักไก่หลวมหัวตัวไก่
เห็น 20ก็ได้แต่มาเข่งนะแล้วแต่มานี่
เราตื่นมาเห็นบ่แพงนะใคร
เอาเบี้ยใบเด้อ ใบทองก็ได้ฝาก
แกน
เอออย่าไปเอานี่เขาสร้างเอาเขาสร้างเอาตัว
สร้างเอานั่นละสร้างเอาโรงงานนี่ก็ได้
แม่นสร้างโรงงานเบี้ยใบทองเบี้ยใบเงินก็ว่าไป
อย่าห่อเงินเบาตรง
แม่นอันนี้
บักเอกเลยพี่น้องเลยตัวบักใหญ่
โอ้ลมเสียงหัว
ไอ้ดำได้ถุงมาเตี๋ย
โอ้ย
อันนี้การอย่างบุญ
ถุงขายไปเอาถุงอยู่
เบี้ยใบสีงามบุญนี่สีฟ้าฟ้า
ว้าย
ปลาจีนอุบาทหมูนี่ปลาพญเตียนตัวนี้
เอาถุงรอบเอาต้นนั้นต้นนั้นต้นนั้นหุ้งนะ
นั่นแหละ บอกจะไปรอบไปไล่ไฟใหญ่อยู่ต้นเดียวงบ่อนยาอยู่ตัว
ไปรอบอยู่
นั่นแหละบอกพญเตียนเมื่อวานบ่มาอยู่เตียน
ปลาโตไปย่างไร
นี่
นั่นแหละใครไม่
อุ้มไตอุ้มไต
เออไต้นั่นแหละ
อันบักเจ็ดเส้นนี่คือบ่มา
อย่าเหยียบ
ถึงว่าน่ะเจ็ดเส้นคือบ่มา โอ้ยมันเสียศักดิ์ศรีอยู่ว่าวันเนี้ย
ทำบุญถึงแล้ว
เห็นบ่ไปกับขึ้นมาเหมา
ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยปลาโดดขึ้นโคก
เจ็ดเส้นคนน่ะมาใส่
เมื่อวานเดี๋ยวเพิ่นได้บ่
ได้ว่าได้ได้ปลาทอง
เมื่อวานได้ทั้งคมหนึ่งคุณ
ไหน
อยู่มูล
โอ้ยดอก ไปนั่งเงี้ยคือไปนี่เลยเป็นเขียว
มันเต้นขึ้นนะ
นี่เหรอไม่รุ่นนี่
เนี่ย
เออวานนี่30 40เงี้ยตัว25 โลคิดว่ากี่หลายปลายอ่ะ
บ่ปล่อยมาใกล้กันหลาย
นี่ปลาเงินล้วนๆเนาะ
ฮะ
นี่ปลาเงินนี่
ปลาส้มที่นี่
ปลาสมจะได้ปลาเงิน
ปลาส้มที่มันปลาเงิน
บ่
พูดได้หาปลามันเลย
มันเลย มาจะได้พอเหมาทำ ใช้ละวัน มื้อนี้บ่หมดนั่น โอ้ย ไป บ่สมศักดิ์ศรีแล้ว ไป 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 มานี่
กองเชียร์ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ทั้งฝั่ง <laughs> สมให้แรงใจหลายอยู่
ตอดไปอีกเนี่ย ตอดนี้เข้าไปอีกเนี่ย
อุ้ย พี่น้องเอ้ย
ไอ้น่ะเอาขึ้นเถิงๆ จับขึ้นเถิงๆ
มีแต่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเขาเอาขึ้นมาอีกอะ ค่อยให้ เอาขึ้นมาอีก
พอแล้วบุญอยู่นี่ ไคอยู่ ไคอยู่
เอาขึ้นได้อีกเลย บ่แม่นหน่อย
ไคเติบหนึ่ง
แล้วของมันสิมันคือบ่กินเนี่ย เขาว่าเขาคือมีปลาตัวใหญ่
2 โลถึงเลยเหรอ
แล้วบุญแล้วบุญพี่น้องเอ้ย ใส่ได้ ใส่ได้
เอ้ย ไว้ยอดบ้านเหรอ
โอ้ย กำลังมาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเอา
เดี๋ยวอยู่ปลาบ้านเหรอคุณ
หิวมาก แขนอ่อนแล้ว แขนตึงเลยนี่
โอเค มาตอน มาตอนมาเที่ยวเนี่ย พญาราชถอย
ปลาโพ ปลาบึก
พญาราชถอย
ปลาโพมาจากไหนอีกอะ
โทษ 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 เป็นนาย โอ้ย ยอม ยอม
ปลานิล ปลานิลอ้วนนี่เถอะ ปลานิลยังงามเลย
ว้าย
ปลานิลอ้วนเนาะ
สุดยอดเลย
ปลานิลอ้วน
รู้จักฮัลโหลไหม
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาดูปลาเร็ว
มาดูปลา มีแต่ตัวเบ้อเร่อเลย ไปดูเด้
โอ้โห ตัวใหญ่ไหม พี่ปุณดู พี่ปุณมาดูเร็ว มาเร็ว มา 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 พี่ปุณไม่ต้องกลัวเร็วมา
ทำหนึ่งอยู่บ้านออกไปวัดที่นี่เลย
มา พี่ปุณมานี่เร็วมา มา พี่ปุณมา
ปลานิลยางอ้วนเลย
ไปไหน ก็ไปสิ มา ลงไป มาเนี่ย
บรรยากาศรอบๆ พี่น้องเอ้ย ชาวบ้านเห็นทุกหน้า เห็นแทบทุกหน้า เดี๋ยวจะมาซอยกัน ผู้เฒ่าผู้แก่ลงมาได้ก็มาให้กำลังใจกัน
ปลาตัวใหญ่มันใหญ่
อวนก็เริ่มลงมาแล้ว
ถืกแหคือดีดิ้นแฮงเนาะ ปลามันใหญ่
ปลาโอ้ นู่นเนาะ
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเอาเอง
ขยาย ขยาย ฝั่งนู้น ขยายออกเลย ขยาย ดี ดี ไปถึงแดนก่อนนู้นเลยบ่ ฮะ ถึงป่ายูคาเลย เอาไปสุดที่เขตมันเลย ใหญ่เลย จะได้เอาน้ำไว้ใช้
เอ็มเอ้ยเอ็ม
เจออวนลากแล้วมัน ว่าเอาตะข่ายลาก บ่คือ
แล้วก็บอกอยู่นี่ดิ ข่อยว่าสิเอาซาเล้งมา ข่อยได้ออก
ช่วงนี้เอาในตอก เอาในหนองใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เอาเหยาะ ไล่ปลาจากข้างนอกเข้าไปในเหยาะก่อน จั่งสิเอาเหยาะอีกทีหนึ่ง แสดงว่าสิดึงเหยาะ ดึงเข้าเหยาะนี่มั้งพี่น้อง ก็สิเอาเวิ้งนี่ สงสัยละ ตัวนี้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตองกาย โอ้ แจ๋ว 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 ปาด พี่น้อง แค่น้อย แค่น้อย <laughs> ตาย ตาย เจ้าสระ แล้วบางว่ามันแค่น้อย จังได๋มาอยู่ได้น้อเนาะ คือบ่ลงมูลไปพู้น <laughs> ดิ้นคักดิ้นแน่เนาะ โตบ่แม่นน้อยๆ เบิ่งสิแม่นปลาอิหยัง คือดิ้นใหญ่คักแท้ เด้อพี่น้อง <coughs> ความสมัครสามัคคี สมัครสมานสามัคคีของลูกบ้าน ว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยปาก แตกตึมๆ แตกยาวๆ โลด ส่วนทางพุ้นก็นำทางพุ้น ปลาหยังบุนี่พี่น้อง โอ้ มันปลา มันแข่น้อยบุ ตัวใหญ่ปานนั้น ป๊าด โอ้ ปลาบึก ป๊าด พี่น้องเอ้ย ใหญ่ฮ้ายใหญ่ขาด ยกบ่ไหว <laughs> ผู้เดียวเอาบ่อยู่ นี่ คันอวนได้ลงแล้วก็บ่รอดแล้วเนาะ ปลามันถี่
พอแล้ววะ เจ้าพอแล้ววะ พอแล้ว พอแล้ว มันสิลากมาพี้นะ เฮาไล่มา เฮาไล่มา
ตีโค้งเข้ามาแล้ว แต่ว่าก็ใหญ่โพดใหญ่เกิน ใหญ่จนว่าเป็นตาย้าน
ได้โพดแม่นบ่
มันได้แต่ปลาน้อย ปลาใหญ่มันพุด ปลาน้อยพี่น้อง เอาไปเฮ็ดส้ม
มันหลุดแล้ว
ปลาน้อย
ซ่าๆ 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 เด้ คือเฮาห้าวแหนี่ล่ะ อย่าดึงเร็ว
ตัวใหญ่มีอยู่ตัวเดียว บักใหญ่เอฟไปแล้ว
ปลาขาวจีน ปลาขาวจีน ปลากระมังอะเอ้ยน่ะ
ผมคือว่าเอากระซ่า
เอาคือบ่เอาของมาเก็บใส่
เออ หากระซ่ามาเก็บ นั่นๆ กระบะปูนนั่นน่ะ
อ๋อ มีแต่ปลาขาวเกล็ดตัวนี้
สองคนหามเลยพี่น้อง ตัวใหญ่หลาย ใหญ่ฮ้ายใหญ่ขาดดิ เจ้าสระ อ้าว เบิ่งดู คือดิ้นคักแท้
ปลานกเขา
ว้าย
ปลา ปลา ปลายังเขาเอิ้นปลา บ่แม่นปลาจีน
แม่นๆ
ปลา
จีน
ปลานกเขา
บ่แม่น บ่แม่น
ปลากระโห้ไง งามแซ่บเลยนี่
เออ แม่น
ยก ยกเบิ่งน่ะลุงปะ
ปลากระโห้
ยก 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 โอ้ ที่ยกได้ที
เออ ปลากระโห้ยังว่า ปลากระโห้
มันมาอยู่แต่ยามไหนมันค่อยใหญ่แถว
ปลากระโห้ไง
ที่แรกว่าแต่ปลาบึกบ่แม่น บ่ได้มีเกล็ดอ่ะ กระโห้อีหลีอ่ะ
กระโห้ มึงกระโห้ดำ
ซ้อนซ้อนตึ๊บเลย
แต่แซ่บอยู่
ไข่เฮ็ดหม่ำ
เนี่ยเนาะ เราไปทางเมืองเลย 20 เซน
ปลาอุบาทแท้
ให้มาลุงเสริม 20 เซน
ไข่มันตัวนี้
เอาปะ จะได้กินได้
เอาไหม กูเอาไข่ไปแหวนนี่ เป็นหยังกูเดี๋ยวไปปล่อยนี่
อันมองหันใจมันเสียป่า
คือปลาขาว
โอ้ย บรรยากาศนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ความช่วยเหลือกัน แตกตึมๆ ของบ้านเฮา
เอาหยังก็เก็บออก ปลาออกจากถังน้ำแข็งก็เอาไปใส่ถังบ้าน เจ้าที่มาขนถังไปลงมาตายดีกว่า
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามในชีวิต ให้ร่ำๆ รวยๆ โอ้ย เจอกันมาอีกแล้ว เข้ามาแล้วขอคนละไลค์ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย กดแชร์ได้แฮงเป็นก็ดี ขอบพระคุณมากๆ คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับ คลิปหน้า คลิปต่อไป สิพาไปเอาเหยาะ พี่น้องไปเอาเหยาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ